ตัวนี้นะคะเป็นฝาไฟท้ายนะคะ ฝาไฟท้ายของ Mitsu L สองร้อย นะคะ Mitsu L สองร้อย เฉินหลงนะคะ ตัวนี้ข้างซ้าย ขวาค่ะ ตัวนี้ข้างขวานะคะ ที่ที่ถืออยู่นี้ ส่วนตัวนี้ข้างซ้าย นะคะ ก็เขาก็จะมีสีขาวแล้วก็เหลืองส้มนะคะ เหลืองอมส้มแล้วก็สีแดงนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เฉพาะฝานะคะ มาดูกว้างความกว้างของเขาก่อน วัดประมาณช่วงกลางๆตรงนี้นะ ประมาณสิบสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาว ความยาวทั้งหมดนะคะ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เพราะเขาก็ไม่หน้าตาไม่เหมือนรุ่นอื่นอยู่แล้วนะคะ จุดรูรูยึด ระยะห่างจุดกึ่งกลางนะคะ ระหว่างรูประมาณ สิบ สิบสองจุดห้า เซนนะคะ แล้วก็จุดนี้นะ เท่ากันค่ะ สิบสองจุดห้า ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้ให้ นี่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เซน เราวัดที่จุดกึ่งกลางนะคะ อันนี้ แปด แปดจุดห้า เซนนะคะ ส่วนจุดนี้จุดกึ่งกลางของรูนะคะ จุดกึ่งกลางระหว่างรูสองรูนี้นะคะ นี่ก็ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ วัดไว้ให้นะคะ เผื่อสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลนะคะ ถ้าของใครเป๊ะๆก็โอเคอยู่แล้ว